สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย ยายเพ็ญกะหายหน้าหายตาไปหลายมื้อคือเก่าล่ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดอิหยังแหน่ ไปตลาดมื้อวานนี่เห็นปู ปูพี่น้องมันสดอยู่ ยายเพ็ญก็เลยซื้อมาตำ คิดอยากพี่น้อง มีส้มเท้าหรือส้มตอด้วยจ้า แซ่บๆ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ส้มมันตีน อันตีนงัวตีนควายเฮานี่พี่น้อง อยู่บ้านดอนสาดนี่จ้าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดขายแซ่บๆ คืออยากแล้วแซ่บพี่น้องเอ้ย จักสิถ่ายหยังวะพี่น้องเบิ่ง จะมากินให้เบิ่งนี่แหละพี่น้อง มากินนำยายเพ็ญแซ่บๆ เนื้อปูใสติ๊งลิงเด้อพี่น้อง ปูสดอยู่ พี่น้อง พายุเข้า โอ้ย หัวกะแดดสองสามมื้อ บัดแดดบัดฮ้อนฮ้อน ไปไสก็บ่ได้ หัวกะแดดสองสามมื้อ ข้าวดอก็พอเกี่ยวล่ะ มื้อนี้ก็เอารถมาเกี่ยวพี่น้อง แต่ว่าข้าวบ่ดอบ่หลายดอก แซ่บพี่น้อง ส้มตีนงัว มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำยายเพ็ญ ส่วนสิได้เฮ็ดคลิปแต่ละมื้อ ไปตลาดไปเห็นปู ปูคือสดแท้ ไปซื้อมาพี่น้อง เนื้อใสติ้งลิงอยู่พี่น้องเอ้ย ปูสดคัก คันบ่สดก็บ่อยากซื้อมากินปานใดพี่น้อง ไปดูพี่น้องตลาดแต่ว่ามันปูมันบ่สด เฮาก็บ่อยากซื้อมากินปานใด บ่ได้กินโดนหลายก็แซ่บ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง เผ็ด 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 ผักกาดสอยพี่น้อง ปวดขา ปวดขา ต้องเผ็ดต้องกิน ส้มตีนงัวแม่แซ่บก็แซ่บแท้ เผ็ดมาก แดดกระแดดอุบาทซองมันละมือ ไปเจไดกระแดดซอง ยิ่งแคะยิ่งแซ่บ อ๋อแซ่บ เอาพี่น้องเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมยายเพ็ญเด้อจ้า ให้กำลังใจแหน่ โดนๆมาเทื่อหนึ่งพี่น้อง พ้อความยากพี่น้อง สวัสดีจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย